สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะตี๋
ครับ
ตี๋หยังก่อฉายาน่ะ
ตี๋ผีบอกครับ
ตี๋ผีบอกหรือตี๋หัตถ์พระเจ้า
ครับ
คนคนเดียวกัน
สองอัน
<chuckles> ครับ
บ่อ๋อ เป็นจังไดคือได้มาฮอดพี่มื้อนี้น่ะสนี่ฮะ
ฮะ
คือตื่นเต้นแต่มื้อนี้ตี๋มาฮอดพี่แหม
ครับ
มีหยังดีๆคักๆเลยนี่มันบ่
ครับ
โอ้ยมีหยังบ่สู่ฟังเลย
แต่ว่าก็ห่างหายไปโดนอยู่ดิ
เออ
ครับ
จักเดือนแล้วที่เฮาบ่พ้อกัน
หลายเดือนอยู่ครับ
หลายเดือน
หลายเดือนอยู่ดิคันบ่แน่ใจอีหลีตี๋เพิ่นสิบ่มาบอกค่ะ
โอ้งวดสุดท้ายที่เราเลิกให้สัมภาษณ์เราก็คักอยู่เด้อหนึ่งสองสาม
โอ้เข้าเถอะดิ
ครับ
เข้าเถอะดิ
นั่นล่ะหลังจากนั้น
แต่ว่าบ่ตัดเล่น
ครับ
เข้าคักๆนี่เนาะ
แม่น
นั่นล่ะ
คันตัดเลนเข้าทั้งสองโต
อืม เข้า มื้อนี้มีหยังดี คือได้มาบุกฮอดพี่ซั่นเดะ
เออ มา ปีใหม่นำ
โอ้มาปีใหม
โอ้มาปีใหม่
่
ครับ
เอ้าบ่แม่นมาบุกสิตั้งใจมาบอกเลขบ่เดี๋ยวนี้มันสิมาเที่ยวบ่เดี๋ยวนี้
มาบอกนำมาบอกนำ
โอ้ตั้งใจมาบอกนำ
เออ มาบอกโชคบอกลาภ
ครับ
เอฟ ซี พร้อม
ครับ
อื
ค่ะ
ม
อยากให้เพิ่น อั่น ถ้าเที่ยเพิ่นถูก
โชคดีปีใหม่
ครับ
ปีใหม่เนาะ
ครับ
ปีใหม่ได้
ของขวัญปีใหม่
ครับ
อืมที่มาตั้งใจว่าได้ตั้งใจสิมาบอกนี่
ครับ
ความเป็นมาเป็นจั่งใดคือสิได้มาบอกฮอดพี่ซั่นเดะ
ฝันว่า อั่น
โอ้ฝัน เอ้า
ฝันว่า อั่น ขี้เต็มตัวอยู่
บู๊ย
เอ้า
มาอาบมาฮอดคอพี้เหลืองอุ้ยหุ่ยอยู่ ว่าแม่นทอง <laughs>
<laughs> ขี้ผู้ใดล่ะ
เหลืองอุ้ยหุ่ยอยู่เพี้ยว่าแม่นทอง
ขี้ผู้ใด
ขี้ผมนี่ล่ะ
เอ้า <laughs> เอ้า
บู๊ย คือเป็นซั้น
เหลืองอุ้ยหุ่ยอยู่อาบมาฮอดคอพี้ อาบแต่นำตัวพี้ฮอดคอเลย บัดนี้ก็ บัดนี้ก็
ไปตกส้วมซั่นบ่เขาสิได้ถูกขี้คักปานนั้น
นอนอยู่นอนอยู่ซื่อซื่อนี่ขี้
นอนอยู่ขี้เหี้ยซั่นบ่รึจั่งใด
ราดมานำตัวเหลือง
มันมาเว้าแต่ขี้เดียดแต่เอฟ
เออ
ซี
<laughs> เพิ่นว่าทองทองเด้อว่าซั้น
บ่โอ้ทองทองติ
พวกพวกเพิ่นแก้สู่เพิ่นฟัง
อ๋อ เพิ่นบ่ได้ว่าอันนั้นเดะ
โอ
เออ
ติ
้เออ
เออ
เพิ่นว่าทองเด้อนี่ทอง
โอ้ โอ้โอ้
เออเออ
เด้อติ
โอ้เท่านี้บ่ฝันน่ะ
ครับ
เอ้า
เอางวดว่างหั้นเด้บัดนี้
ว่า ว่ามันฝันงวดว่างหั้นได้บ่
งวดว่างหั้นบ่ได้ มันออกก่อนแหม
เอ้า
ฝันว่ายายน่ะ ย่าง ย่างไป ไปพาไปเยี่ยว ยาย ยายบอกว่าพากูไปเยี่ยวแหน่ ยายล่ะล้ม
อืม
ซื้อแปดห้าแต่งวดก่อน
อืม
มาออกงวดนี้
อืม ออกยาม
อ๋อ
ออกนำก้น
นำก้น
อ๋อออกนำก้น
ก็เลยบ่ถูก
อายุเลาแปดสิบห้าแม่นบ่คุณยาย
แปดสิบห้าครับ
อ้าวจั่งใดคือสิว่าซื้อบ่ทันหั้น
ซื้อแต่ก่อนงวด
ซื้อก่อนมันมาออกนำก้นนี่แหม
อ๋
ออกหลัง
มาออกนำก้น
อ มันออกย้อนหลัง
ครับ
โอ๊ยว่ามันฝันมื้อนั้นแล้วฝันแจ้ง
บ่ได้ตาม บ่ได้ตาม
บ่ได้ตาม
แล้วบ่ได้ซื้อว่ามันว่าจั่งซั้น
ครับ บ่ได้ตาม
โอ้บ่
เริ่ม เริ่มสิออกย้อนหลังแล้วเดะบาดนี้
อืม
ครับ บ่ได้ตาม
อันนั้นคืองวดก่อนเนาะ
ครับ
บัดงวดที่ผ่านมาบ่ฝันหยังติ
งวดที่ผ่านมาก็
ก็ฝันยายหั่นเด้
ครับ ฝันเห็นยาย
อันก่อนนั้นนี่มันออกก่อนออกออกนำก้น
ครับ
อ๋อ
ออกนำก้น
มันมันมาออกว่าหันมันออก
ครับ
อันนั้นงวดถัดไปตั่วจั่งซั้น
ย้อนหลัง
ครับ
อืม
ก็คืองวดซื้องวดหัน
บัดนี้ก็ฝันไปจั่งใดค่อยได้ไปไอ้ไปพ้อทองโอบตัวคักปานนั้น
นอน นอนฝัน
นอนฝันนี่ล่ะ
ครับ
ว่าแม่นแม่นอีหลีติ
ครับ
บ่ เอ้า
ว่ามันสิบนล่ะ เลขน่ะ
เลขอยู่บนบ่
ครับ
เอ้ามันอาบแต่ไสฮอดไส
เพราะว่ามันขึ้น มันขึ้นฮอดดิ
อาบแต่อาบแต่ อาบแต่ อาบแต่ อั่น
ขาเท้า
อาบ อาบแต่หัวบ่ตีนมาฮอดเพี้ย
เออ หัวฮอดคอ
ฮอดคอเพี้ย
ฮอดคอพอดี
ครับ
อ้าว มันจั่งใดสิบน
อือ
สิบ่อยู่พี้บ่บน
เนี่ย บนก็อยู่พี้ล่ะ
ยกซื้อข้อ
บ่
ครับ
พอดี
โอ้ อยู่ซื่อคอ
ซื้อคอก็เดะ
บัดนี้ตี ตีว่าจั่งใดบัดนี้
ตี ตีเป็นสามศูนย์
เอาอายุเจ้าของบ่คือจั่งใด
อายุผมที่จริงน่ะสามสิบสอง แต่มัน มันเคยออกแต่สามศูนย์
โอ้คันฝันจั่งซี้น่ะ
ครับ มัน มันออก ไอ้ มันโกงอายุเจ้าของนะสองปี
เอ้า
อืม
อายุก็โกงได้
ครับ
อืม
อายุโกง
โกงอายุ
บ่
เคยบอกหลายเที่ยแล้วตอนที่ว่าฝันเห็นระเบิดเที่ยนั้นคือกันแม่นบ่ ว่าสามสิบสองก็ออกสามศูนย์
อืม
คือเก่าติ
อืม
ครับ
อันนั้นระเบิดมันก็กลมๆเนาะ มันก็คนละอัน
ครับ บ่
กลมๆมันเป็นซั้น
อายุแหมอายุแหมตีใส่สามสิบสองแต่ออกสามสิบงวดนั้น
อืม อืมอืม แล้วแม่ยายบ่ฝันหยังบ่
แม่ยาย แม่ยายก็ฝันอยู่เดะ
ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่
ฝันดี ดีตัวแม่ยาย
แม่ยายฝันเห็นเกวียนแหม
เออ
นั่นแหละ
แหน่คือฝัน เลาฝันเคยฝันแม่นเดะแม่ยาย
แม่ยายฝัน ฝันเกวียน
บ่
ลากเกวียนไปกับวัว
บ่
ครับ
ลากเกวียนไปกับงัว
อืม
แต่เราเคยฝันสุดนั้นออกคักแท้ดิ
อืม เลาเอาเลขเลาไว้นำแหน่เด้อ
เอาก็หั้นตั่ว
เจ็ดสี่กับเก้าสี่
แน่ ก็จั่งว่าว่าให้เว้าสู่ฟังมันแม่นหยังหั้นน่ะ
เลขยายน่ะเลาฝันขี่เกวียน
เท่านั้นบ่เดี๋ยว
ครับ ขี่เกวียน
เอาตีตัวใดก็ตีน่ะ ฝันว่าได้ไปตกไอ้ ตก อั่น บ่อทองตัวใดก็
สามศูนย์
โอ้ สามศูนย์
เลขสามตัว เจ็ดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์
อ๋อ
อืม
เจ็ดสามศูนย์เก้าสามศูนย์
ครับ
สองตัวก็สิ
สามศูนย์
สามศูนย์
ครับ
เท่านี้ตัวเนาะ
ครับ เท่านี้
เลขคุณยาย
เลขคุณยายเจ็ดสี่เก้าสี่
บ่เอาฝันเท่านั้นบ่น่ะ
เลข
ฝันว่าลากเกวียนบ่เนี่ย
เกวียนเด้ เจ็ดกับเก้า
บ่
เออ
คุณยาย
ยายอายุแปดห้า
เก้าสี่
เออ วัวสี่ขา
เออเคยออกเก้าเก้าสี่กับหยังเกาะ
อ๋องัวสี่ขา
กับเจ็ดสี่
ยายเพิ่น
ยายอยู่นี่
จั่งว่าเพิ่นวิเคราะห์ออกมาว่าจั่งใดคันเพิ่นฝัน
เพิ่นก็ว่าเก้าสี่
บ่
ครับ
อ๋อ เพิ่นว่าเก้าสี่กับเจ็ดสี่
ครับ
ส่วนมากมันสิเป็นจั่งใด เป็นทางเทิงรึทางล่าง
เป็นเทิงเทิงเด้อ
บ่ ของเพิ่น
ส่วนมาก เออ
ของเพิ่นเป็นทางเทิงแม่นบ่
เป็นเทิงเทิงแต่ว่าได้ตัดเลนเอา
อ๋อ มีสามตัวอยู่บ่
บ่รู้เด้อบัดนี้
บ่
เลาตีให้ส่ำนั้น
ตีเท่านั้นอ๋อคุณยายตีเท่านั้น
เออ
ฝันว่าเกวียนนี่แก่หยัง แก่ข้าวรึแก่หยัง
แก่งัว
น่ะ
งัวงัวอันนั้น
ฮะ งัวลากเกวียน
อืม
งัวลากเกวียน
แม่นหยังอยู่เทิงเกวียนบัดนี้
บ่มีหยัง
โอ้ ฝันว่าได้ขี่
ตอนนั้นมี
อืม
ตอน
เกวียน
อือ
นั้นมันมีเขาเนาะ
อืม
เออ แต่กี้มีข้าวเดะ
อืม อันนี้บ่มีหยัง
บัดนี้ขี่เกวียนเปล่าซั้นบ่
เขาขี้เกียจเป่า
ตอนนั้นมันออกหยังตอนที่ฝันไอ้
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
สี่ห้าเก้า
ตอนนั้นที่มันออกตอนนั้นนะ
ครับ
บ่แม่นจำ
อ๋อ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าบ่
ได้อยู่ เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่เออ เจ็ดเก้าสี่
อืม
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 เจ็ดเก้าสี่
กัน ก็อยู่ในหั้นมีร้อยเดะล่ะ เจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่
อืม มันออกทั้งสามตัวเลยแม่นบ่ตอนที่เลาแก่ข้าวน่ะ
เออ แม่น ออกทั้งสามตัวเลย แต่ว่าเลาตีให้แล้วเดะ เจ็ดเก้า เก้า เก้าสี่ เจ็ดสี่ เลาก็ตีให้แล้วนะ
อ๋อ
จับใส่กันโลด
จับใส่จั่งใดตี๋
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
เว้ย
<laughs>
<laughs> โอ๊ย จักแม่นเนาะ
อืม
ย้านแต่ เอฟ ซี บ่รวยเนาะตี๋เนาะ
<laughs>
อืม
เอ้า
เลขยาย
ค่ะ แต่กี้ก็ฝันคู่กันกับยายบ่แม่นบ่ที่ถูกดีดี
ฝันคุยกันกับยาย
อ๋อ บ่ เอ้า
ครับ
อืมบาดนี้
เอ้า จับดีดี
ก็ฝันเท่านี้ตัวเนาะจักสิว่าจังไดฝันดี
อืม ฝันอ๊อแท้น้อ
ครับ
หยังคือขึ้นบ่ได้บาดนี้ เดี๋ยว
คันฝันแนวนี้มันก็เคยเปลี่ยนแล้วว่านี่ล่ะเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ผู้หนึงคือกันคุณยายก็ได้
เที่ยวที่เพิ่นถูกหลายหลายเพิ่นฝันได้ขี่เกวียนมีข้าวเนาะ
ตอนนั้นมีเขา
ขี่ เออขี่เกวียนลากข้าว
ค่ะ
บาดทีนี้สำหรับงวดนี้คุณยายเพิ่นฝันว่าได้ขี่เกวียนซื่อซื่อ
ครับ
มีงัวสองตัว
หั้นล่ะก็ ก็ ก็เป็นงัวก็งัวคันมีเกวียนก็ต้องมีงัวตั่วเนาะ
เออ แม่นค่ะ
ครับ
นั่นตั่วก็ลากไป แต่ว่าบ่ได้ขี่หยังมีแต่คนบ่นั่งอยู่เทิงหั้น มีแต่ยายบ่นั่งอยู่เทิงเกวียน
ครับมีแต่นั่งครับ
ค่ะคือสิเป็นเก้าอีกคุณยายก็ได้
โอ๊ ยเก้า บ่ เก้าสี่เจ็ดเลา เลาวันนี้แล้วเดะเก้าเจ็ดสี่เลาตีถูกแล้วเดะหั้นน่ะ
อืม
โอ๊ย
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แคปหน้าจอค่ะมันนี่ก็เฝ้าเถอะที่บันสิไปธุระทางอันในเมืองอุดรจักหน่อย
ครับ
กับเวลาก็ได้แล้วล่ะ
ครับ
ก็เท่านี้แหล้วเนาะ
ครับ
ได้สิบนาที
ครับ
เอาอวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้
เออ
เอฟ ซี แหน่ตี๋
อ่า
มีบ่คำอวยพร
มีครับ
อวยพรเพิ่นแหน่
ว่ามา เอ้า เอาอวยพรให้ เอฟ ซี ซะ
จ้ะ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินแสน
อ๋อ อือ
นอนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งหมื่นได้ทั้งแสน
ป้า
สาธุ <laughs>
<laughs>
<laughs> อ
แบบนี้ก็สินอนหลับๆตื่นๆท่อนแล
ก็สิทั้งหลับทั้ง้ตื่นตั่วเราเนาะ <laughs> หลับๆตื่นๆติ
ว เออคันวางสั่น สิได้ฮอดเงินหมื่นเงินแสนวันนี้หลับๆตื่นๆก็คือดีแท้
บ่เอา เอา
ครับ
ดีตั่ว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอรบกวนตีเท่านี้เนาะ
อือก็ อืม
ครับ
ค่ะขอบคุณหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆเด้อที่มาให้แนวทางเนาะ
ครับ ครับ
จ้า